นี้ผมก็จะมาสอนนะครับ การทำเอฟเฟกต์ โดยใช้โปรแกรม After Effects นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะสอนการทำออร่า แบบ ไฟนะครับเอาแบบไฟท่วมตัวเราอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไปดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ โอเค ตัวอย่างก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นคุณก็ ต้องมีวิดีโอของคุณก่อนนะครับ ผมก็จะใช้วิดีโอตัวนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ และต่อไปกดคลิกขวาตรงนี้นะครับ ไปที่ New แล้วก็ Solid นะครับ ผมจะพิมพ์ว่า Aura นะครับ ไฟ โอเค ทีนี้ ก็เลือก Effect นะครับ Effect เนี่ย ใช้ Noise นะครับ แล้วก็ Fractal Noise นะครับ ผมจะปรับ Contrast ขึ้น มาหน่อย สักประมาณ นี้นะครับ โอ้ 1,000 พอดี โอเค และผมก็จะปรับ Brightness ขึ้นสักนิด โอเค ทีนี้ มาตรง keyframe นี้นะครับ กด Alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็ ติ๊กตรง keyframe ตรงนี้นะครับ Evolution นะครับ ตรงนี้ แล้วผมมาพิมพ์ว่า time แล้วก็ดอกจัน 400 นะครับ โอเค มันก็จะ เวลาเล่นนะครับ มันก็จะ เล่นของมันเองนะครับ เล่นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ นอกจากจะสุด ตรง วินาทีของเรา <laughs> โอเค ต่อไป อะไรต่อเนาะ transform นะครับ ไปที่ transform นะครับ แล้วก็ มาวินาทีแรกนะครับ และก็ปรับ ตรงนี้ ตรงไหนวะ ตรงนี้นะครับ เลือก keyframe ตรงนี้ แล้วก็มาเลือกที่ เลื่อนมาวินาทีสุดท้ายนะครับ ปรับตัวนี้ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไป หน่อย โอเค สักประมาณ ประมาณนี้นะครับโอเคแล้วแต่นะครับแล้วแต่ไอเดียของเราเลยนะครับ ต่อไปนะครับมาตรงนี้นะครับตรงโหมดเนี่ยแล้วก็ปรับเป็นสกรีนนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นแบบนี้นะครับให้มากดตรงนี้นะครับ toggle switch นะครับ และโหมด กดตรงนี้นะครับ แล้ว ต่อไปผมก็จะ ใช้เอฟเฟกที่มีชื่อว่า blur นะครับ blur แล้วก็ directional blur นะครับ อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> โอเค แล้วปรับตรงนี้นะครับ ขึ้นมาสัก ประมาณ นี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Effect Blur อีกนะครับ ไปที่ CC Vector Blur นะครับ ปรับตรงนี้นะครับสัก ประมาณ 30 นะครับ แล้วปรับตรงนี้สักประมาณนี่ประมาณ 6 โอเค เกือบจะสมบูรณ์แล้ว <laughs> ทีนี้ขั้นตอนต่อไปผมจะ ใช้ Pen Tool นะครับหรือกด G ก็ได้นะครับ แล้วผมก็จะมาร์กมัน เฉพาะที่เราต้องการนะครับ โอเค ผมก็จะต้องการแค่นี้แหละ แล้วไปที่มาร์กของเรานะครับที่เรามาร์กไว้ ปรับ feather ตรงนี้ขึ้น สักนิดนึง ให้มันดู smooth ขึ้นมาหน่อย โอเค มันก็จะได้นี่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาใส่สีให้กับ ออร่าของเรานะครับ ไปที่ Color Correction นะครับแล้วก็ไปที่ CC Toner ปรับตรง Mid Tone ตรงนี้นะครับเป็นสีส้มๆแน่นอน หรือใครจะใช้สีอื่นก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ผมจะใช้สีส้มเพราะว่ามันจะได้เหมือนกับ ไฟนะครับ โอเค มานี่แหละ โอเค โอเค ไปกี่รอบแล้วเนี่ย <laughs> ต่อไปก็จะใช้เอฟเฟกต์ที่มีชื่อว่า glow นะครับ ไปที่ style แล้วก็ glow ไม่ได้แปลว่าไปนะครับ <laughs> glow นะครับ glow แล้วก็เลือกเป็น screen นะครับ ปรับตรงนี้ขึ้นมาหน่อย ปรับตรงนี้ขึ้นมา นิด เราจะเลือก สเกล ปรับให้มัน ขยายออกมาอีกก็ได้นะครับ ขยายเข้าไปนะครับ ประมาณนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ Aura Fire <laughs>